สวัสดีค่ะเกตสวัสดีค่ะน้องเกตน้องกายสวัสดีครับ อ่าเราอยู่โรงแรมอะไรคะ
อยู่ที่โรงแรมชานบุรีใช่ไหม
ชานบุรีบูติกนะคะ นะคะที่จังหวัดอะไร
จันทบุรี
จันทบุรี นะจากคลิปที่แล้วนะนี่นี่สวัสดีค่ะมาอาม่าด้วยน
เบบี้
ดูดูเบบี้เกน
ะ
มันทนไม่ไหว
แม่แอนกับเบบี้เกน
ไม่ไหว
นะคลิปที่แล้วเรารีวิวในส่วนของ
โรงแรม
โรงแรมกับโปรแกรม wellness wellness ไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปว่ายน้ำบ้าง <laughs> เบบี้เกนแต่งตัวอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นๆสิลูก
ไปใช่ไหม ไปว่ายน้ำใช่ไหม อ่ะแล้วนี่มันทำอะไรอ่ะนะทำไมไม่ไปไหนเลยอ่ะ
หนาวมาก หนาว
ฮะ
หนาวดูนะเบบี้เกนสิโอ้
ต้องเล่นดิต้องเล่นดิเล่นมันก็จะลืมหนาวไปเอง วันนี้อากาศมันจะค่อนข้างขมุกขมัวนี่สระว่ายน้ำของ ของที่ชานบุรีนะคะนี่นี่นี่ห้องของเรานี่เป็นห้องแบบ full access ก็คือเนี่ยระเบียงห้องสามารถกระโดดลงน้ำได้เลย นะ เบบี้เกนเหรอ เบบี้เกนเปลี่ยนเป็น baby shark อยู่อ่ะ
เบบี้ช้าง
อ่านี่อะไรนี่อะไรนี่นี่เป็น
เป็น afternoon tea
afternoon tea นะฮะรวมอยู่ในห้องแล้ว
เป็น complimentary ให้นะคะทุกการเข้าพักก็จะได้หนึ่งเสิร์ฟ
อืม อ่านี่ไว้นี่ไว้นี่มานี่เลย
ห้องนึงเสิร์ฟที่นี่เลยไหม
เดี๋ยวมาตรงนี้เลยครับมาเลย อ่าอ๋อก็จะมีเป็นวัฟเฟิลนะฮะ
โอ้ยกลิ่นใบเตยหอม
อ๋อมีวัฟเฟิล แล้วก็มีในส่วนของน้ำชาอืม โอเคเฮ้ยหอมจริงนะเนี่ย
หอมฉุยเลยค่ะ
ฮะ พูดเล่นไหมเอาเร็วๆเปลี่ยนชุดเร็วๆจะได้มาเล่นน้ำกัน
เอ้ย อย่าตื่นเต้นมากเลยนะ
เบบี้ชาร์คพร้อมลุยแล้วไป
เบบี้ชัก
เดินเลย อ่ะอ่ะหามตีดำตีซองนะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นั่งก่อน
อุ้ยลุก
ต้องให้ให้นั่งปรับสภาพก่อนหนาวไหม
เย็นเย็น
เย็นมาก
หนาว
อ่ะ
หนาว
โอ้โหดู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  <laughs> ฮะโอ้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  มันหนาวมากเลยนะโอ้ดูขาดูขาดูขาที่ไม่ได้อยู่นิ่งเลยโอ้อ่ะ
เต้นเต้น
อ่ะ Humpty Dumpty sat on the wall
อาเบ ฮัม
Humpty Humpty had got a
ตี hat again
get fall
fall fall มาสิ fall fall again fall
fall หนาวไหม
เย็นจะดึกตึกตึกเลย
จะดึกจะดึกตึกตึกเลย
ฮะ
กินหนาวไหม
เดี๋ยวหนาวไหม
อ่า อาเกสถ่ายป้าป๊าหน่อยเกสถ่ายป้าป๊าหน่อยถ่ายเบบี้เกนได้หน่อยอ่ะ
จะไปไหนยิ้มหวานเลยอ่ะดู
ที่นี่เป็นระบบบ่อเกลือด้วยนะคะ
สระน้ำเกลือนะคะ
เบบี้เกนอาสาวกล้อง
ก็จะถนอมผิวถนอมผมถนอมสายตาโอ้ เบบี้เกนอย่าดิ้นมาก
ตอนนี้คือ
หนูนี่ดิ้นจังเลยฮะ
เบบี้เกนตื่นเต้นสุดเลยไม่หนาวเหรอโอ้ย
ตื่นอุ้ยดูดูขา ขานี่แบบกระดิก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 
ดูกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาหมดเลย
เออไหน เบบี้เกน
หือ
ready go เบ
สนุกโอ้ยสนุกมากสนุก
เบบี้เกน เบบี้เกนสนุกกับหมอม้านี่
โอ้
เอาหมาม้าเหรอโอ้ยโอ้เบบี้เกนนี่สนุกมากเลย
Baby Shark
เบบี้เกนสนุกมากเลย
สนุก
สนุกมากเลย เบบี้เกนว่ายน้ำว่ายน้ำไปไปหาป๊าป๊าไปหาป๊าป๊าโอ้ดูดูถีบถีบถีบขา นี่เรียนว่ายน้ำไม่เห็นถีบขาขนาดนี้เลยอ่ะ ตอนไปเรียนว่ายน้ำมันไม่เห็นได้อย่างนี้เลย ให้ดำน้ำ Ready go ใช่ไหม
ได้ปะ
Ready go ใช่ไหม
ไหวเหรอ
เบบี้เกน ready เบบี้เกนหยุดก่อนเกนอย่าเพิ่ง อ่ะเกนดูนะเกนดำพร้อมนะ Ready go go แล้วค่อยลงเบบี้เกน ready go
โอ้ทันไหม ทันนะ
เกนเอากล้องลงไปพร้อมพร้อมน้อง
ไปแล้วออกอัดหยุด
หนูมองไม่เห็นนะหนูไม่ได้เอาแว่นตาไว้นะ
เอาใหม่นะ เกนลงไปตั้งกล้องก่อนเริ่มเลย อ่ะเบบี้เกนลงไปก่อนเลย
อาม่าเป็นไงไม่เล่นอ่ะ นะนั่งดูตรงนี้ก็มีความสุขดี <laughs> นั่งดูหลานๆเล่นก็โอเค <laughs> โอ้ ดูดูดูคึกคักกันใหญ่ นั่นสิ <laughs> อ่ะต่อไปเป็นการประกวดในการกระโดดน้ำนะครับอ่ะเริ่มจากกายก่อนหนึ่งสองสามโอ้โห กายชนะขาด เอาใหม่ท่าที่สองห้ามซ้ำกับท่าเดิมเริ่ม ห้ามซ้ำกับท่าเดิมไปขึ้นไปเลยโอ้โหเบบี้เกนแลบลิ้นยาวมากอ่ะ
ชอบแลบลิ้นเจอหน้าอาม่าก็จะแลบลิ้นตลอด
ฮะ เอาทำไมอ่ะ
อาม่าชอบแลบใส่
อ่ะท่าที่สองเริ่มห้ามซ้ำกับท่าถึง หนึ่งสองสาม ใครใครใครขายกันเอาเกตไป
ไม่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอไม่มีท่า
ไปพี่เกนดำน้ำก่อน
ทำไมเกตไอ้เกนมันถึงแลบแลบลิ้นยาวกัน
ไปพี่เกน ready
โอ้ดำน้ำได้เลยนะ ทำไมไม่ดำน้ำออกกล้องหน่อยล่ะโอ้ยสำลักเลย <laughs> ใช่เป็นการว่ายน้ำแข่งกันระหว่าง น้องเกรซน้องกายกับเบบี้เกน มา นะไปเริ่มจากขอบสระนี้ฮะ ว่ายไปแล้วว่ายกลับมา
ถึงตรงนู้นเหรอ
ถึงตรงนู้นแตะมาต้องแตะขอบสระก่อนเจ้เจ้ต้องต่อให้น้อง เจ้ไปอยู่ไปอยู่ตรงนู้น นี่ของน้องของน้องเริ่มตรงนี้อืม
ไป
ไปเลยกายกายแว่นไปใส่ลูก
ไม่เป็นไร
ไม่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 เป็นไรไหวเหรอ
หนูไหว
เอาเหรอโอ้เสียเปรียบไปเจ้นะเจ้มันอะไรเนี่ย แพ้แพ้โดนอะไร
แพ้ โดนเตะ
โดนเตะตรงนี้อ่ะมาเริ่มเริ่มเริ่มอ่ะ อ่ะเบบี้เกนพร้อมไหมเบบี้เกน เฮ้ยเริ่มแล้วเอาเริ่มเลยเร็วเร็ว เร็วดูดิแล้วเสียแรงฟรีดูดิ
ได้เดี๋ยวก่อนกลับมา
เขายังไม่บอกว่าเริ่มเลยกลับมาก่อนกลับมาก่อนอืมเนี่ยแล้วเสียแรงฟรีเปล่าๆเนี่ย เอออย่าพึ่งดิกรรมการยังไม่ส่งสัญญาณเลย อ่ะเบบี้เกนพร้อมไหม อืม อ่ะพร้อมไหมประจำที่เกสไปชิดไปชิดขอบสระเลยเอาตูดชิดขอบสระ นั่นแหละชิดตูดขอบสระอืม ไม่ไม่ชิดขอบสระเลยแล้วเริ่มแล้วค่อยค่อยเริ่มจะทำท่าอะไรก็ไม่ว่าอืมอ่าพร้อมนะกายพร้อมไหม แพ้โดนเตะตูดเริ่ม โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้นะการแข่งขันเอากายเร็วๆกาย กายเร็วๆอุ้ยอุ้ยเจมันไปแล้วเร็วไปมองเขาทำไมแล้วไปโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเที่ยวจะมองเขาจะแพ้
เบบี้เกนแกล้งเจหน่อยเร็วเบบี้เกนไปตัดหน้าเจแล้ว โอ้ยเบบี้เกนก็โอเคนะเนี่ยอะ มัวแต่มองหน้าคนอื่นนะไอ้กาย
ไม่ต้องไปมองเขา
<laughs>
กลับมาเร็ว
กายจะไปฟาวแล้วจะไปฟาวแล้ว <laughs> แตะก่อนนะถึงจะกลับได้นะแตะขอบตาก่อนอ่ะกลับมาเร็วเร็วไม่ไม่ต้องกลับมาตรงนี้ ไอ้กายหมดแรง <laughs>
เวลาว่ายมองแต่เกสเออไปสู้เขาแทนที่จะรีบไป
เอาเอายังยังจี้ยังไม่ถึงมาม้ามาม้าขวางหน้าเทเจไว้ มาม้าขวางหน้าเจไว้หมดแรง <laughs> หมดแรง
บอกไปกลับเหรอ
ไปกลับดิ
ไม่ได้บอกกติกา
บอกไปแล้วไปกลับบอกเอาของเอามือแตะขอบตาแล้วกลับมาเบบี้เกนชนะเหรอ
ไอพี่แกนชนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเบบี้เกนได้เตะสองคน
มานี่มาให้ไปเกนเตะมาดีๆ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งป๊าป๊ามามอง
มาแล้ว เร็วๆเจมันยังไม่ได้แตะมันยังไม่ได้เข้าเส้นชัยเลย เจมันยังไม่เข้าเส้นชัยเลยกายเข้าก่อนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เจต้องเข้าที่เดิมของเจดิ <laughs> เอาเจโดนแกเจแพ้เจโดนถีบโดนเตะสองคนเลย
Oh no!
อืม ฮะ เอาไม่ได้มีกติกาห้ามขึ้นขอบ
ไม่มีใครแพ้อันนี้
อ่ะ โอ้นี่นี่ซิปหลุดหมดแล้วเนี่ยแอนอะ
มันดึงไง
ฮะ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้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 เป็นไงตายยัง <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นคลิปสนุกสนุกนะฮะ
จะก้มกินน้ำตลอดเลย
พักผ่อนแบบครอบครัวนะฮะ
ได้นะ
อยากมาอย่างนี้นะฮะมาพักห้อง Pool Access โรงแรมชานบุรีนะฮะบูติกนะฮะ Hotel นะฮะจันทบุรีค่ะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะ
Hotel
bye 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 สิ bye bye เอาทุกคน bye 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 มา bye bye เอาโดดเลย โอ้โห สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย